<coughs> อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights สอง ทุกคนนะครับ อ่ากลับมาพบกันอีกครั้งเนาะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงทริสตันฟ้าตัวใหม่ทริสตันฟ้าบวกเนาะที่เพิ่งเข้ามา หลายคนได้มาเก็บเข้าคลังเลย ผมจะบอกว่า มันดีมากนะครับ ผมเอามา คือ เอามาเป็นตัวแท้งที่แบบแท้งจ๋าได้เลยอะ่ะ อย่างตอนนี้ผมเอามาลง แผนที่เขียวยากมาก ก็แท้งไหวนะครับ แท้งสบายเลยด้วย เนี่ยผมจัดตัวตามนี้เลยตอนเนี้ยที่ที่ฟาร์มแผนที่เขียวอยู่นะ อืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองไล่ดู skill ของมันกันก่อน ที่เหตุผลที่ผมบอกว่าอย่ามองข้ามเนี่ยคืออะไร เพราะทริสตันเนี่ยมีทั้งยั่วยุนะครับ มีโล่เทียม มีฮิวตัวเองได้ด้วย แถม ยังมีลดพลังป้องกันด้วย คือแบบเป็นแท้งที่ครบครันมากๆฮะ เอางี้ดีกว่า พูดเลยเลยว่าครบครันมากๆ อืม อ่ะมาดู passive มันกันก่อนนะครับ ฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลแปดนะฮะ ของพลังป้องกันคือยังไง เดี๋ยวดูฮะ ทุกสิบวินะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะเด้งเอง อันนี้เมื่อกี้คารินฮิวนะ สองหมื่น กว่า แต่ดูเวลามันเด้งเองนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ เลือดมันไม่ลดหรือเปล่า เนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมฮะ เด้งเองหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่น ทุกสิบวิ ถือว่าการเป็นการฮิวตัวเองที่แบบว่าค่อนข้างจะดีเลยนะ เด้งทุกสิบวิ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นะ และและยิ่งใส่ลด cooldown ยิ่งเนี่ย อันนี้เหลือแปดวิแล้วฮะ ยิ่งเราใส่ลด cooldown ยิ่งอะไร มันจะยิ่งแบบฮิวตัวเองเยอะขึ้น แล้วยิ่งเลเวลเยอะ ยิ่งฮิวเยอะ เห็นไหมฮะ ยิ่งป้องกันเยอะ ยิ่งฮิวแรง แล้วเด้งตลอด ทุกแปดวิ คือดีมาก skill เนี้ย ผมบอกได้เลย เท่าที่ลองใช้มานะ แล้วมาดู skill หนึ่งของมัน skill หนึ่งเป็น skill ลดป้องกันครับ ลดในอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือติดแน่นอน ลดไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตามเลเวล skill ของเราเป็นเวลา สิบห้า วินาที อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ ไปใส่ลด cooldown ให้มันลดได้ตลอดก็ได้ ก็แล้วแต่จะจัด แต่คือมันลดพลังป้องกันบอสอะ แน่นอนละ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะ เผลอๆเดี๋ยวผมจะลองหยิบไปลงใน raid guild ดูด้วย ว่า work ไหม เดี๋ยวยังไงจะไปลองให้นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือ work มากสำหรับการฟาร์มแผนที่นะ ได้มาอย่าเอาไปเก็บคลังนะครับ เอามาปั้น ดีมาก แต่ก่อนผมใช้เคส ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น ทริสตัลละ ทริสตัลฟ้า อ่ะ ทีนี้มาดู skill ที่สอง skill ที่สองเป็น skill ยั่วยุศัตรูเห็นไหมครับ และถ้าสมมุติว่าศัตรูโดน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัว sup เราโดนศัตรูตีอยู่ มันจะไปตีตัวที่ sup เป็นตัว sup ก่อน อืม โอเค อันนี้ผมน่าจะลืมปิด น่าจะลืมเปลี่ยนของ ลืมเพราะว่าเอาอเดลมาเก็บด้วยเนาะ น่าจะประมาทไปนิดนึง แต่ แต่ที่แน่ๆคือ มันเป็น เป็นแท้งที่แบบแท้งจ๋าเลยอะ ทริสตันตัวเนี้ยคือได้แน่ๆ แล้วทีนี้ถ้าจะฟาร์มเขียวยากมากก็อย่าจัดประมาทแบบผมเนาะ อาจจะมี sup สักสองตัวก็ได้ นี่พอดีผมเอาอเดลไปด้วย โอเค แล้วก็ skill สุดท้าย skill ที่สามเป็น skill สะท้อน skill สะท้อนก็คือสะท้อน damage เลยฮะ เหมือนอีวานแดงธรรมดาเนาะ บอสตีมาก็สะท้อนกลับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าความเสียหาย อืม ก็ถือเป็น skill ที่แท้งควรมีอะเนาะ ไม่แย่ไม่อะไร แต่ที่ดีคือสาม skill ก่อนหน้านี้เนาะ ส่วน skill ultimate สร้างโล่เทียมให้ตัวเองครับ เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน นาน สิบ วิ อืม ก็เหมือน skill เอ่อ ulti ของดี้ ดี้ด้วนนะเนาะ แต่นั้นมันจะเป็นหมู่ แต่นี้ให้แค่ตัวเองคนเดียวครับ แต่ว่ามันมีพลังไอ้นี่ด้วยนะ พลังโจมตีด้วย เป็น skill โจมตีหมู่ และก็เป็นสามารถทำให้หมดสติได้ แต่ถ้าเอามาแท้งกับบอสเนี่ยก็ไม่น่าจะส่งผลอะไร ที่ดีก็คือเป็นโล่เนาะ เป็นเลือดเทียมมาให้ตัวเอง ให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ ย้ำ อืม เพราะฉะนั้นถามว่าดีไหม ผมมองบอกเลยว่าดี ดีมาก ดีสำหรับมาเป็นตัวแท้ง เอาไปแท้งในด่าน PVE ก็ได้นะ ผมเอาไปลองในลงในโหดมากอ่ะ ก็ในโหมดโหดอ่ะ ก็ลงได้นะครับ ปกติเลย ใช้ได้เลยแหละ อืม แต่ถ้ามา ถ้าจะเอามาฟาร์มเขียวยากเนี่ย ก็อาจจะต้อง ต้องใช้ตัวที่มีความแน่นอนมากขึ้นหน่อยหนึ่ง อาจจะสอง sup จะได้เล่นง่ายหน่อย อ่า จะเป็นน้องเชก็ได้ หรือจะเอาเอียนมาลงก็ได้ หรือจะเอาอีวานก็ได้นะ ผมเอาอีวานมาก็เท่าที่ฟาร์มเมื่อคืนก็ไม่มีปัญหานะ ปล่อยทั้งคืน โอเค
A real fight! Have fun!
ไม่งั้นก็เอาน้องเอียนมา แล้วก็ปล่อยฟาร์มยากมากได้ยาวๆฮะ น้องเอียน ใส่อะไรให้น้องเอียนดี ใส่บล็อกแล้วกัน ไม่ต้องปรับของเยอะ เอามาซับเฉยๆ เก็บโค้ดเซต เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองดูทริสตัล เอ ไอ ของมันมาถึงมันก็จะ ลด เกาะของบอสก่อนเลย แล้วเสร็จแล้วก็ใช้สะท้อนฮะ จากนั้นค่อยยั่วยุนะ อืม ใช่ไหมผมเรียงถูกใช่ไหม ใช่ ยั่วยุใช้เป็น skill สุดท้าย เนี่ยฮะ แล้วก็ไม่แทบไม่ต้องพึ่งฮิวเท่าไหร่เลย เพราะมันฮิวตัวเองได้ เนี่ยเด้งอีกแล้วเห็นไหมหนึ่งหมื่นหกร้อยกว่า เท่ากับครึ่งหนึ่งของที่คารินฮิวให้ได้อะ และแต่คารินอ่ะ อ่า cooldown skill มันยี่สิบกว่าวินะฮะ แต่ทริสตันอ่ะ มันฮิวตัวเองทุกแปดวิเองนะ เออ เพราะฉะนั้นใครได้มานะครับ เอามาปั้น เอามาปั้น แล้วก็เอามาใช้ ผมแนะนำมีประโยชน์ อย่าไปเก็บลงกุเนาะ ของดีเสียดาย โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับทริสตัล ข้อดีก็ไม่มีอะไรมาก เอามาผ่าน PVE เนาะ แล้วก็เอามาลงใน ใน เอ่อ ฟาร์มได้ ที่ยิ่งฟาร์มขาวยากนี่ยิ่งสบายเลย เอาลงตัวเดียวไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาไอ้นี่เลยนะครับ ขาวยากมากอะ่ะ ไม่ต้องเอาตัวฮิวลงเลย ซาเมจสามตัวก็ได้ แต่ทริสตันตัวเดียว ผมลองแล้ว สบาย ยืนสบายเลย เพราะมันฮิวตัวเองได้เนาะ แล้วพอ damage สามตัวเก็บก็คือแป๊บเดียว แต่ถ้าเขียวยากมากเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็น sup สองเนาะ sup สอง damage หนึ่ง แล้วก็ทริสตัลยืนหน้าไป อืม ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวยังไง ถ้าวันนี้มีเวลาก็อาจผมอาจจะมาไลฟ์ลง ไอ้นี่ต่อเนาะ มือเรื่องบทบทโหดต่อ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องไว้ด้วยเนาะ เราจะได้มาคุยกันเวลาไลฟ์ โอเค ขอบคุณมากครับ ใครมีคำถามตรงไหนนะ เม้นไว้ได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ สวัสดีครับ